เทรดทำเงินในวันนี้อย่างที่เกริ่นไปค่ะมาอัปเดตสถานการณ์ราคาทองคำกันหน่อยนะคะเช่นเคยพูดคุยกันกับคุณเบญจมามาอินค่ะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จาก YLG อยู่ในสายแล้วนะคะคุณเบญจมาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
ช่วงนี้นี่ต้องบอกไม่ทันจริงๆนะคะทำไมถึงขึ้นแรงขนาดนั้นคะเมื่อคืน
หลายปัจจัยเลยนะคะ จริงๆมีปัจจัยหนุนทองแทบจะทั้งสิ้นเลย ลองไล่มาทีละปัจจัยเนี่ยเรื่องแรกทองเริ่มขึ้นตั้งแต่การที่เฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐเขาประกาศอัดฉีด
ค่ะ
คิว อี วงเงินแบบ unlimited หรือว่าไม่มีวงเงินจำกัดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเม็ดเงิน
ค่ะ
คิว อี เหล่านี้เป็นปัจจัยหนึ่งที่กระตุ้นความวิตกว่าเศรษฐกิจสหรัฐอาจจะเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อในอนาคต แน่นอนทองคำเป็นสินทรัพย์หนึ่งที่ใช้ hedge อัตราเงินเฟ้อนะคะ เป็นปัจจัยแรกที่หนุนทอง
อืม
สองพอเฟดอัดฉีด คิว อี ก็กดดันให้ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ที่เคยแข็งค่าในช่วงก่อนหน้านี้กลับมาอ่อนค่า เป็นปัจจัยที่สองที่หนุนราคาทองคำ เรื่องที่สามก็คือพอเฟดอัดฉีด คิว อี นะคะ รวมถึงความหวังว่าสภาคองเกรสในที่สุดแล้วเขาจะมีการผ่านมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงินสองล้านล้านเนี่ยก็ทำให้สินทรัพย์เสี่ยงมีการฟื้นตัว พอสินทรัพย์เสี่ยงฟื้นตัวนักลงทุนหายแพนิคนะคะ ก็เรียกได้ว่าชะลอแรงขายทองคำแล้วก็ทำให้ความต้องการดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินปลอดภัยก็ลดลงนะคะ นี่ก็หนุนทองคำปัจจัยที่สี่เป็นปัจจัยที่เพิ่งเกิดขึ้นนะคะ เป็นเรื่องของอุปทานทองคำหรือว่า supply ค่ะคุณแพรวปกติแล้วตลาดทองคำเนี่ยมีการซื้อขายกันทั่วโลกใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยพอมีการระบาดของโควิด สิบเก้า ก็กระทบกับ supply chain หรือว่าห่วงโซ่อุปทานทองคำทั่วโลกจากอะไรเรื่องเรื่องแรกเลยค่ะ การขนส่งทองคำทางเครื่องบินก็หยุดชะงักไป เพราะว่ามีหลายเที่ยวบินมีการ cancel นะคะ
อื
สองก็คือตัวโรงกลั่นทองคำหรือว่า
ม
refinery ที่ ตั้งอยู่ในสวิสนะคะ ใกล้กับพรมแดนอิตาลีนะคะ อย่างตัว วอคัมบี้แพมแล้วก็อัลกอเอริอัสเนี่ยก็มีการระงับการผลิตชั่วคราว นี่ก็กระทบกับอุปทานทองคำ เพราะฉะนั้นในยามที่ความต้องการเยอะอุปสงค์เยอะแต่อุปทานชะลอตัวลงแน่นอนก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังการปรับตัวขึ้นของราคาค่ะ สี่ปัจจัยที่ว่ามาเนี่ยดันราคาทองคำให้พุ่งสูงขึ้นนะคะทำให้ราคาทองคำในตลาดโลกหรือตัว
อืม
gold spot เนี่ยขึ้นไปทำ high เมื่อเช้าวันนี้บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ
ค่ะแล้วแนวโน้มจะไปต่ออีกไหมคะ
เออยังมีโอกาสไปต่อนะคะเพียงแต่ว่าระยะสั้นๆอาจจะเกิดการอ่อนตัวลงมาบ้างค่ะอย่าลืมว่าตลาดอยู่ในภาวะที่ค่อนข้างจะผิดปกตินะคะ
อืม
จากการที่ supply หยุดชะงักเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนทองคำอาจจะยังต้องระมัดระวังในการซื้อขายของราคาเพียงแต่ว่ามีสัญญาณเชิงบวกทางเทคนิคหลายๆตัวที่เข้ามา support ราคาเอาไว้นะคะอย่างเช่นการที่ทองเนี่ยเคลื่อนไหวเหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นระยะกลางระยะยาวก็เป็นมุมมองเชิงบวกใน time frame daily แท่งเทียนก็มีการฟอร์มตัวใน pattern ที่บ่งชี้ว่าทองคำอาจจะมีโอกาสเปลี่ยนจากทิศทางขาลงในช่วงก่อนหน้าเป็นทิศทางขาขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนอาจจะใช้โอกาสนี้นะคะในการเข้าซื้อได้นะคะเพียงแต่ว่าควรรอการอ่อนตัวของราคาลงมาหน่อย ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะระยะสั้นๆวันนี้ใครที่รับความเสี่ยงได้มากนะคะอาจจะเข้าซื้อบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ ไทยสมแพรว
ค่ะ
ถ้าระดับราวๆนั้นเนี่ยก็อยู่ราวประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อบาททองคำแล้วก็อาจจะตั้ง stop loss เอาไว้บริเวณ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญก็ได้นะคะถ้าหลุด หนึ่งพันหกร้อย ก็ค่อยถอยจุดซื้อไปยังแนวรับถัดไปบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ ไทยหรือรับราคาราวๆ สองหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนี่คือในแง่ของคนที่ยังไม่ได้ซื้อนะคะใครที่อยากขายเนี่ยยังแนะนำค่ะว่าถ้ารับความเสี่ยงได้น้อยแล้วก็กลัวความผันผวนของราคาเนี่ยก็ยังมองว่านักลงทุนควรจะแบ่งขายออกไปบ้างเพื่อลดความเสี่ยงนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ของแพรว
ค่ะ
แนวที่น่าขายจุดนี้เนี่ยคือไฮที่ยังทำขึ้นไปทดสอบเมื่อเช้าคือแถวๆ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ ถ้า convert กลับมาเป็นราคาทองไทยก็ราวๆ
อืม
สองหมื่นห้าพันหกร้อย บาทต่อบาททองคำค่ะผ่านไปค่อยถือต่อค่ะไปรอขายแนวต้านถัดไปแถวๆ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือ สองหมื่นหกพัน บาทต่อบาททองคำค่ะ
ช่วงนี้ต้องมอนิเตอร์ปัจจัยอะไรบ้างคะคุณเบญจมาคะ
ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าปัจจัยหลักๆจะเป็นเรื่องของการดำเนินนโยบายการเงินแล้วก็การคลังจากธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยของแพรว
อืม
เรื่องของ คิว อี เอ่ยเม็ดเงินพวกนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า ช่วงที่เฟดทำ คิว อี ช่วงปี สองพันแปด ต่อเนื่องมาหลายปีนะคะทองคำก็ทะยานขึ้นทำ all time high บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบเคียงกับในอดีตเนี่ยตราบใดที่เฟดยังคงอัดฉีดเม็ดเงินแบบนี้ก็น่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ support ราคาทองคำเพียงแต่ว่านักลงทุนอาจจะต้องดูปัจจัยอื่นด้วยนะคะอย่างวันนี้เองก็จะมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับราคาทองคำในประเทศก็คือกนง.หรือคณะกรรมการนโยบายการเงินเขาจะมีการประชุมกันนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่กนง.เขาลดดอกเบี้ยฉุกเฉินไปแล้ว ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานักลงทุนในตลาดรวมถึงเทรดเดอร์แล้วก็แบงก์เองก็คาดการณ์ว่าอาจจะมีโอกาสลดอัตราดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมวันนี้ เพราะฉะนั้นถ้ากนง.ลดดอกเบี้ยจริงก็มีแนวโน้มที่จะกดดันให้บาทอ่อนพอบาทอ่อนก็จะหนุนราคาทองคำในประเทศให้ยิ่งปรับตัวสูงขึ้นค่ะนอกจากนี้ก็จะมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐในระหว่างสัปดาห์ของแพรวอย่างวันนี้เอ่ออย่างตัวสัปดาห์นี้เองก็จะมีหลายๆตัวที่น่าจับตามองอย่างเช่นวันนี้ค่ะจะมีการเปิดเผยยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนนะคะเอ่อแล้วก็
อืม ค่ะ
ในวันพฤหัสก็จะมีการเปิดเผยประมาณการครั้งสุดท้าย จี ดี พี ประจำไตรมาสสี่ของสหรัฐ ศุกร์ก็จะมีการเปิดเผยดัชนีการใช้จ่ายส่วนบุคคลหรือตัว Core พี ซี อี ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อของเฟดค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ก็มีหลากหลายประเด็นให้พูดคุยกัน ขอบพระคุณคุณเบญจมามากนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้